ครับ ก็อยากจะเรียนถาม ปัญหาซึ่งทุกวันนี้มันน่าจะเรียกว่าวิกฤตของสังคมแล้วคนฆ่าตัวตายไม่เว้นแต่ละวันเนี่ย เหตุปัจจัยที่มันทำให้เกิดปัญหานี้ขึ้นมาเนี่ยมัน อยาก ให้ท่านเจ้าคุณมองภาพนะฮะ
ก็เหตุปัจจัยก็มีหลายอย่าง แต่ว่าถ้าเราพูดสั้นๆก็คงจะมีเหตุปัจจัย ภายในคือในตัวคน เราเหตุปัจจัยภายนอก ก็คือเรื่องของสังคมเรื่องของความเป็นไป ทั้งในประเทศและก็ในโลก นี่ว่าถึงเหตุปัจจัยภายนอกนี่ก็เป็นจุดที่คนมองเป็นตัวที่เด่น ก็รู้กันอยู่ว่ามีวิกฤตเศรษฐกิจ อันนี้คนก็มีความเป็นอยู่ไม่สะดวกสบาย แต่ยิ่งกว่านั้นก็คือมันบีบคั้นเกิดความทุกข์ความเดือดร้อนความขัดแคลน นี่ เมื่อมี ความทุกข์มาก ก็คนจำนวนหนึ่งที่ไม่มีทางไปก็อาจจะคิดสั้น ถึงกับฆ่าตัวตาย แต่ยังไงก็ดีตอนนี้ก็ต้องแยกเหมือนกันว่าที่มีการฆ่าตัวตายเนี่ย ก็มี ทั้งที่เขา จะฆ่าตัวตายอยู่แล้ว จากเหตุปัจจัยที่ไม่ใช่เหตุการณ์ที่เราเรียกว่าวิกฤตเศรษฐกิจ คือเรื่องของความผิดหวังเรื่องความรักเรื่องอะไรต่างๆอย่างเงี้ย มันก็มา ผสมกัน กับด้านของความคับแค้นในเรื่องเศรษฐกิจ ทีนี้เราก็ต้องแยกออก ว่าถึงเรื่องของด้านอื่นด้านปัจจัยทางสังคม ที่ไม่ใช่เศรษฐกิจเนี่ย มันก็ กำลังมีแนวโน้มมาทางที่จะทำให้คนฆ่าตัวตายมากอยู่แล้ว อย่างสังคมอเมริกัน ตั้งแต่ก่อน ระยะที่มีวิกฤตเศรษฐกิจ ซึ่งเดี๋ยวนี้อเมริกาก็เศรษฐกิจก็ กระเตื้องขึ้นมาเนี่ย การฆ่าตัวตายก็เพิ่มอยู่แล้วเนี่ยแม้ไม่ใช่เหตุทางเศรษฐกิจ คือ แนวโน้มของสังคม ยุคนี้ เป็นอย่างนี้เอง ทุกยุคอุตสาหกรรมยุคการแข่งขันยุคที่จิตใจมีความคับเครียด อย่างอเมริกานี่ เด็กวัยรุ่นหนุ่มสาวฆ่าตัวตายมาก เขาบอกเพิ่มขึ้น 300% อันนี้หมายความว่าเราไม่ต้องพูดถึงเฉพาะเศรษฐกิจมันก็มีแนวโน้มจะฆ่าตัวตายมาก นี่ยิ่งมาเจอปัญหาเศรษฐกิจขึ้น มันก็เท่ากับว่ามาซ้ำ ให้ปัญหาหนักขึ้นไป ในแง่หนึ่งเราก็มองว่าเรื่องของด้านเศรษฐกิจเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าเห็นใจ คนเราไม่มีจะรับประทานแล้วก็เป็นห่วงครอบครัวอะไรนี้ก็ในแง่หนึ่งก็เห็นใจเขา แต่ว่า จะโมเห็นใจกันอยู่อย่างเดียวก็ไม่ได้ ก็ต้อง มาพิจารณา แก้ไข แล้วก็ทำให้คนที่คิดอย่างนั้นน่ะได้สติเหมือนกัน เมื่อเราฆ่าตัวตายไปแล้วนี่ ก็ไม่ใช่ว่าจะทำให้อะไรมันดีขึ้น ความจริง แม้แต่สถานการณ์เศรษฐกิจเอง เรามองตัวเองโดยเทียบกับสมัยที่เคยฟุ่มเฟือยอยู่สุขสบาย เวลานี้ก็เลยรู้สึกว่า ทุกข์ยากลำบากนะ แต่มากคนจะมองว่าทุกข์มากเนี่ยไปเปรียบเทียบกับ ไอ้ตอนอื่นสภาพที่ดีกว่า แต่ถ้ามองในสภาพที่มันแย่กว่า ก็กลายไปว่านี่เรายังดีอยู่ ก็สังคมไทยก็เหมือนกันระยะที่แล้วมานี่อยู่ในความฟุ้งเฟ้อสุขสำราญมาก จนกระทั่งค่านิยมบริโภคนี้ แผ่ขยายไปครอบงำสังคม ก็เคยกับความสุขอย่างนั้นพอมีความทุกข์ไม่สะดวกขัดข้อง คนก็ชักทนไม่ไหว นี่ถ้าเทียบประเทศไทยเอง เราก็เคยมีความทุกข์ยากมากกว่านี้เมื่อวานก็พูดกับคณะหนึ่งไปพูดถึงว่า อย่างสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะ ก็มีความขาดแคลนมากในเรื่องปัจจัยสี่แม้แต่ผ้านุ่งผ้าห่มก็ไม่ค่อยมี เด็กๆนี่จะนุ่งกางเกงก้นปะกันมากมาย เป็นธรรมดา เสื้อผ้าหายากก็เลยต้องปะกันให้สวยหน่อยทำเป็นรูปใบโพอะไรทำนองนั้นที่ก้น เดี๋ยวนี้จะหาแทบไม่เห็นแล้วแต่เราก็อยู่กันสุขสบายเดี๋ยวนี้ก็ยังไม่ถึงขนาดนั้น เนี่ยแล้วยา พวกเภสัชภัณฑ์อะไรเนี่ยก็หายากมาก ก็รวมแล้วก็คือเวลานั้นน่ะลำบากกว่านี้เยอะ ถ้าเรามองอย่างนี้เราก็เห็นว่าสมัยนี้ที่เราว่าทุกข์ยากเดี๋ยวมันก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้น หรือว่าเราเทียบสังคมอื่นในอดีตตอนที่เกิดสงครามโลก ไทยเราที่ทุกข์ยากขนาดนั้นก็ยังดีกว่าหลายประเทศ โดยเฉพาะประเทศที่เป็นคู่สงครามที่แพ้ ญี่ปุ่นเยอรมันเนี่ยก็แพ้อย่างเรียกว่าย่อยยับ สูญเสียไม่รู้เท่าไหร่เนี่ย ผู้คนทุกข์ยากลำบากมาก แต่ความทุกข์ยากลำบากเนี่ยถ้ารู้จักคิดพิจารณาก็กลับทำให้คนเข้มแข็ง ลุกขึ้นมาสู้แล้วก็เยอรมันญี่ปุ่นเราก็เห็นกันว่าปัจจุบันนี้ก็กลายเป็นประเทศที่มี อำนาจ ทางเศรษฐกิจนี่สูงมาก นี้ ไม่ต้องไปดูในอดีตอะดูในปัจจุบันสภาพที่เป็นอยู่ปกติเนี่ยไม่ใช่ว่าทุกข์ยากมากมายไม่ใช่เกิดสงคราม หลายประเทศปัจจุบันเนี่ย ก็ ทุกข์ยากเดือดร้อนเป็นปกติธรรมดาของเขามานานเป็นหลายสิบปี เขาอยู่กันอย่างเงี้ยหมายความเป็นชีวิตธรรมดาของเขาที่ยากจนข้นแค้นอย่างประเทศอินเดีย คนไทยเราที่ว่าทุกข์ขนาดนี้ก็ยังไม่ได้ถึงขนาดนั้นครับ เขาอาจจะอยู่กินกันวันละรูปีเดียวคือบาทเดียวเขาก็มีชีวิตอยู่ได้ คนไทยเรายังไม่ถึงขนาดนั้น ที่เรา ทนไม่ได้เพราะอย่างที่ว่าเราเคยความสุขสบาย แล้วใจยังไม่ยอมรับ ถ้าใจเรารับพร้อมที่จะสู้มันก็ไปได้ นี่แม้แต่ที่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจด้วยกันนี่ ประเทศอื่นที่เละแย่กับเราล่ะเนี่ย บางประเทศมันไม่ใช่แค่เรื่องของเงินทองการขาดแคลนเรื่องอาหารการรับประทานอะไรเท่านั้น ชีวิตมันก็จะไม่ปลอดภัยใช่ไหมอย่างประเทศ พวกที่เกิดปัญหาการเมืองขึ้นมามาเลเซียก็ มีปัญหาด้านหนึ่งอินโดนีเซียหนักเข้าไปอีก ก็ในสภาพอย่างนั้นน่ะไม่ใช่เฉพาะเรื่องของ การขายของไม่ได้เป็นหนี้คนอื่นอะไรต่างๆมากมายเท่านั้นแม้แต่ชีวิตเขายังไม่แน่นอนครับเนี่ยคนเราเนี่ยมันอยู่ที่ใจเพราะ เราตกลงใจว่าสู้แล้วก็ทีนี้มันก็เกิดความเข้มแข็ง แต่ที่ถ้าเราไปหนึ่งไปเทียบกับสภาพที่เคยสุขสบาย แล้วก็อ่อนระโหยโดยแรงระทดระทวยท้อแท้เนี่ย เบื่อหน่ายขึ้นมาเนี่ยคือใจมันยังปรับไม่ถูก แต่ถ้าทุกข์นี่เราบอกว่าเอาละมันยังไงให้มันรู้กันสู้ภาษาใจมัน รับขึ้นมาแล้วมันก็ตอนนี้มันเข้มแข็งเป็นไงเป็นกัน ว่าอดตาย มันก็ลองดูเราอย่างที่ว่าแล้วเราก็ยังไม่หนักหนาเท่ากับ ประเทศไทยเองสมัยก่อนหรือว่ากับประเทศอื่นที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน ฉะนั้นนี่ก็เป็นเรื่องที่ว่าการที่ใจเนี่ยมัน ปรับตัวกับสถานการณ์ได้รับมีความเข้มแข็งทีนี้ เราต้องยอมรับว่าการที่เคยสุขสำราญแล้วก็การที่มีค่านิยมเสพบริโภคเนี่ยเป็นตัวที่ทำให้คนอ่อนแอ นะ คนเราแค่ที่ว่าเคยกับความสะดวกสบาย ได้รับการบำรุงบำเรอไม่ต้อง ทำอะไรเนี่ยอย่างเด็กที่อยู่ในครอบครัวที่ร่ำรวยเนี่ย ก็เคยตัวอย่างนั้นแล้วเนี่ยจะอ่อนแอเวลาจะทำอะไรจะฝืนใจแล้วจะรู้สึกเหนื่อยยากลำบาก แต่ถ้าเขาเคยอยู่กับชีวิตอย่างนั้นต้องทำอยู่ตลอดเวลาก็เป็นเรื่องธรรมดาก็ไม่ทุกข์ ฉะนั้นคนสมัยนี้จะมีลักษณะหนึ่ง ที่เราบอกมีเทคโนโลยีมากมีเครื่องบำรุงบำเรอความสะดวกสบายมากแต่ว่าด้านหนึ่งมองที่ตัวคนเนี่ยเป็นคนที่ทุกข์ได้ง่ายสุขได้ยาก คนที่ว่าเคยกับสิ่งบำรุงบำเรอแล้วมันชินชา ทีนี้จะให้สุขเนี่ยมันแสนยากจะต้องหามาเพิ่มอีกบำรุงบำเรอซึ่งมัน ที่จะให้มันเพิ่มกว่าที่มีอยู่ขณะที่มันมากอยู่แล้วเนี่ยมันยาก ทีนี้ทุกข์ได้ง่ายเพราะเกิดขาดแคลนไม่ได้อย่างที่เคยได้หรือไม่ได้อย่างใจขึ้นมา มันก็ทุกข์ง่ายๆเลยถ้าคนเคยกับความลำบาก ทำอะไรทำอยู่เสมอเหน็ดเหนื่อยไม่กลัวเนี่ย มันทุกข์ได้ยากไม่ค่อยทุกข์แต่มันสุขได้ง่าย นี่ สังคมที่มันมั่งคั่งพรั่งพร้อมเนี่ยจะมีจุดอ่อนอย่างนี้ เหมือนอย่างสังคมอเมริกันเนี่ยที่ว่า ในขณะ นี้เอง ก็อยู่ในระยะที่ว่ามีปัญหาเรื่องจิตใจคนอ่อนแอลง ฆ่าตัวตายง่ายหนุ่มสาวซึ่ง อยู่ในวัยรุ่นไม่ควรจะฆ่าตัวตายก็อยากฆ่าตัวตายซึ่งไม่น่าจะเป็นเนี่ย คนในวัยหาความสุขสำราญกลับเป็นคนที่ทนไม่ได้เนี่ยกลายไปว่าเพราะว่ามันบางครั้งพรั่งพร้อมจนกระทั่งว่ามันชินชาแต่ว่าถ้าขาดอะไรนิดหน่อย หรือไม่ได้สามารถจะเพิ่มเพราะว่า ไอ้สิ่งที่มีถ้าสมมติมันเต็มที่แล้วเนี่ยมันชินมันไม่สุข มันจะหามาเติมยังไงอ่ะมันรู้มาหาได้ยากเพราะฉะนั้นสุขมันเลยไม่ได้เมื่อไม่ได้ความสุขมันตายดีกว่า ฉะนั้นก็มีแนวโน้มที่จะฆ่าตัวตายได้ง่าย นั่นก็การที่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจนี้ในแง่หนึ่งก็เป็นเครื่องเตือนเรา ให้ได้สติให้รู้จัก ดำเนินชีวิตให้ถูกต้อง รู้จัก เรียกว่า วางจิตวางใจให้ถูกต้องแล้วในที่สุดคือพัฒนาคนพัฒนาเด็กของเราให้ถูกต้องครับไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ย เราจะไม่สามารถฟื้นฟูกู้สถานะนี้ได้ในระยะยาว แล้วก็ แม้สังคมดีขึ้นก็ไม่ได้เป็นหลักประกันว่าคนเราจะหายทุกข์ อย่างที่ว่าแล้วที่บอกว่าไม่ใช่หมายความว่าจะฆ่าตัวตายเฉพาะมีวิกฤตเศรษฐกิจนะ เด็กไทยคนไทยก็เริ่มฆ่าตัวตายมากขึ้นอยู่แล้วก่อนที่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจตามอย่างสังคมอเมริกัน ที่มั่งคั่งพรั่งพร้อม ก็เป็นอันว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องของ ท่าทีของจิตใจเนี่ยสำคัญ เหตุปัจจัยภายนอกมาเป็นตัว บีบคั้นหรือว่าเข้ามากระทบกระทั่งแต่ว่าไอ้ความที่จะสู้ได้ทนทานหรือรับสถานการณ์นั้นได้อย่างไรก็อยู่ที่ จิตใจคุณภาพของคน ถ้าหากว่าสุขถ้าเรามีท่าทีจิตใจไม่ถูกต้อง เราก็ไม่ได้ความสุขเท่าที่ควรจะได้ แต่ว่าเวลาทุกข์เข้ามาเราก็ทุกข์เกินเหตุ ทีนี้คนที่วางท่าทีจิตใจถูกต้องเนี่ย เวลาสุขเขาก็เลยได้สุขสบายแล้วก็ไม่ประมาทไม่มัวเมา เวลาทุกข์เขาก็ ปรับใจรับได้เนี่ยเขาก็สู้แล้วก็ใช้ให้เป็นประโยชน์ อันนี้ที่ว่ามีความสำคัญมากคือเรื่องของ การที่มีจิตใจเข้มแข็งแล้วก็รู้จักใช้ประโยชน์จากสถานการณ์ เพราะว่า มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ว่าถ้าหากว่าเรามีความสุขสบายแล้วก็มีความโน้มเอียงจะเฉื่อยชาประมาท ลุ่มหลงเพลิดเพลินมัวเมาแล้วก็เสื่อมนั่นแหละ ที่เราเป็นอย่างนี้ก็เพราะระยะที่แล้วมันลุ่มหลงเพลิดเพลินมัวเมาก็เสื่อม ทีนี้ ก็นั่นก็แสดงว่าเราพลาดไปทีแล้วเราใช้สถานการณ์ที่พรั่งพร้อมไม่เป็น และความมั่งคั่งพรั่งพร้อมของเราก็หาเป็นแก่นสารไม่เป็นกลวงในที่เขาเรียกว่า เป็นเศรษฐกิจฟองสบู่ก็คือเหมือนลูกโป่งไม่มีเนื้อ เศรษฐกิจแบบนั้นจะไปยั่งยืนได้ยังไงมันไม่มีเนื้อไม่มีแก่นสาร เพราะนั้นเป็นเครื่องเตือนใจว่าเราจะต้องเตรียมสร้างเศรษฐกิจที่มีเนื้อมีหนังมีแก่นสาร ไม่ใช่เป็นแต่เพียงนักบริโภคโก้เก๋ไปแต่เป็นนักผลิตนักสร้างสรรค์นั่นแหละจึงจะมีเศรษฐกิจที่ยั่งยืนมั่นคงถาวรที่ว่าเป็นแก่นสารได้ นี่พอถึงตอนทุกข์นี่เราก็ต้อง มีความเข้มแข็งแนวมองด้วยการที่ว่า ทำไงจะ ผ่านสถานการณ์นี้ไปได้ดีที่สุดหนึ่งก็เป็นเครื่องทดสอบตัวเองว่ามีความเข้มแข็งทนทานพอไหม เพราะคนเราอยู่ในโลกเนี่ยมันไม่แน่นอน ดีบ้างร้ายบ้างนะแล้วถ้าเราเจอดีเราอยู่ได้พอเจอทุกข์เราอยู่ไม่ได้แสดงว่าเราก็ไม่แน่จริง ก็ลองดูที่ว่ามันเจอร้ายขึ้นมาเนี่ยแต่ความเปลี่ยนแปลงความไม่เที่ยงเนี่ยเรา รับสถานการณ์ได้ไหมทดสอบตัวเองว่ามีความเข้มแข็งพอ สองก็คือว่า เอาไอ้ความทุกข์ปัญหาเนี่ยมาเป็นแบบฝึกหัด มาพัฒนาตัวเองชีวิตสังคมทั้งหลายเนี่ย ที่ไม่มีแบบฝึกหัดเนี่ยพัฒนายาก คนเรานี่ ที่มันมีสติปัญญาความสามารถมันก็เกิดจากการได้แบบฝึกหัด เด็กเรียนหนังสือไม่ทำแบบฝึกหัดก็พัฒนาได้ยาก นี่ชีวิตคนที่อยู่กับความสุขสำราญเนี่ยมันไม่มีแบบฝึกหัดเพราะนั้น มันก็ไม่พัฒนาสติปัญญาไม่เคยได้ใช้ไม่เคยได้คิดหาทางแก้ปัญหามันก็ ไม่ก้าวหน้าไม่เจริญงอกงาม นะแล้วอะไรต่ออะไรที่จะต้องทำก็ไม่มีก็ไม่ได้หัดทำคนเราไม่ทำอะไรความชำนิชำนาญก็ไม่มี นั้นคนที่เจอปัญหาเจอทุกข์เนี่ยได้ก็เท่ากับได้แบบฝึกหัดแต่ต้องรู้จักใช้แบบฝึกหัดให้เป็นประโยชน์เอามันมาใช้เป็นแบบฝึกหัดสิ เนี่ยเอามาฝึกฝนสติปัญญาในการคิดแก้ปัญหาในการสร้างตัวสร้างสังคมกันต่อไป แบบฝึกหัดนี้จะช่วยให้สังคมไทยเจริญพัฒนาคนไทยจะมีคุณภาพดีขึ้นนะถ้ามองเป็นโดยรวมนะไม่มองในแง่ของความทุกข์ ก็จะเห็นว่าสถานการณ์ช่วงนี้จะเป็นประโยชน์กับเมืองไทยมากกว่าช่วงที่แล้ว ช่วงที่มั่งคั่งพรั่งพร้อมนั่นจะเป็นช่วงที่คนไทยไม่รู้จักใช้ประโยชน์จากมัน คือแทนที่จะเป็นโอกาสในการที่ว่าจะทำอะไรก็ทำได้ง่ายมีอะไรตั้งอะไรพร้อมจะทำกับไม่ทำก็มัวแต่เพลินเสวยความสุขอยู่ แล้วก็ประมาทก็เลยทำให้เสื่อมทีนี้ตอนเนี้ยที่มีทุกข์นี่แหละ คนไทยจะได้แบบฝึกหัด แต่ว่าถ้าไม่รู้จักใช้แบบฝึกหัดหมด ทดท้อระทดระทวยอยู่ก็จบอีกเหมือนกันไม่ได้ประโยชน์อะไรแล้วก็มีแต่ความทุกข์อันนี้ก็หนึ่งแล้วถือว่า เน้นแน่ด้านภายในคือคุณภาพตัวคน แต่อีกอันหนึ่งก็คือว่า ภายนอกปัจจัยภายนอกที่จะมีผลในการที่จะอยู่ในสถานการณ์นี้ได้อย่างดีก็คือว่ามองโดยส่วนรวมเนี่ยคนไทยเนี่ยมีจิตใจ ที่มา รับสถานการณ์ด้วยกันอย่างไรร่วมกันรับสถานการณ์อย่างไรหรือต่างคนต่างรับมีใจแยกกันไปคนละทิศละทาง นะคนเราเนี่ยถ้าหากว่า เกิดมีใจร่วมกันที่เขาเรียกว่าจะเผชิญทุกข์เผชิญปัญหาเนี่ย เรียกว่าร่วมทุกข์ร่วมสุขถ้าเกิดร่วมทุกข์เมื่อไรนะใจมันพร้อมแล้วมันกลายเป็นว่าเข้มแข็งมาก เนี่ยคนเดียวก็เข้มแข็งอยู่แล้วพอได้ ร่วมกันขึ้นมานี่เข้มแข็งมาก นี่ปัญหาก็คือต่างคนต่างจะหาความสุขอย่างนี้ละโดดเดี่ยวกันหมดแล้วทุกข์มาก แต่ถ้าเมื่อไรบอกว่าร่วมทุกข์กันแล้วก็เอาแล้วกันละเข้มหมดเลยเนี่ยเหมือนอย่างในครอบครัวเนี่ย ครอบครัวมาเกิดสถานการณ์วิกฤตนี่ ก็ดูได้ง่ายๆว่าจิตใจมารวมร่วมกันที่จะ มาร่วมทุกข์กันไหม ถ้าใจร่วมทุกข์นะ เนี่ย มันก็จะออกในลักษณะที่เกิดความสามัคคี ถ้าไม่ร่วมทุกข์เป็นยังไงเนี่ยต่างคนต่างหาสุข เด็กก็รู้สึกว่าโอ้แต่ก่อนนี้เคย ได้เงินได้ทองวันละเท่านั้นจะหากินจะซื้อจะอะไรก็สะดวกตอนนี้ไม่มีความสุขเลยไม่สะดวกเลยพ่อแม่ก็ไม่ให้เนี่ยให้ได้น้อยแล้วก็มีแต่มาสั่งว่าอันนั้นอย่าไปซื้อไปนั้นมีแต่ทุกข์มีแต่ความไม่สบายมีแต่ความเดือดร้อน เท่านั้นทีนี้พ่อแม่ก็เห็นลูกไม่ได้อย่างที่ปรารถนาไม่ได้ตามต้องการก็มีความทุกข์ตัวเองก็ยิ่งทุกข์ใหญ่เนี่ย อันนี้ แล้วตัวเองยังไปทุกข์จากข้างนอกเข้ามาอีกจากสถานการณ์สังคมตัวเองก็ปัญหาเดือดร้อนอยู่แล้วยังมาทุกข์ใจเรื่องลูก แต่ถ้าเกิดสมมติว่า เกิดในใจรับสถานการณ์ว่าร่วมทุกข์กันได้นะสมมติว่าเด็กเนี่ย เกิดว่าโอ้พ่อแม่ของเราเนี่ยกำลัง ลำบากอยู่ในสังคมที่กำลังมีวิกฤตเนี่ย โอ้เราต้องเห็นใจพ่อแม่พร้อมที่จะ เผชิญทุกข์กับพ่อแม่ ถ้าเกิดเด็กคิดใหม่ๆอย่างเงี้ยบอกพ่อแม่บอกว่า พ่อ หรือคุณพ่อครับคุณแม่ครับ ไม่เป็นไรครับตอนเนี้ยนะ ผมจะช่วยนะหนูจะช่วยหนูจะเป็นอยู่อย่างอดทนนะทำอะไรจะทำทุกอย่างนะไม่ต้องมาห่วงหนูนะ เนี่ยเราคิดดู ถ้าลูกพูดขึ้นมาอย่างนี้หรือมีใจอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ย พ่อแม่เนี่ยจะมีกำลังใจขึ้นมา และแทนที่จะทุกข์ก็เป็นสุข คนที่ร่วมทุกข์กันเนี่ยจะสุขในทุกข์เลยเนี่ยพอใจมันร่วมกันทั้งครอบครัวเนี่ยโอ้ตอนนี้มันสู้ได้หมดเลยนะ พ่อแม่ก็ได้กำลังใจจากลูกเข้มแข็งจากลูกลูกก็ได้กำลังใจจากพ่อแม่ตัวเองก็พร้อมเนี่ย ในสถานการณ์อย่างนี้ที่เรากำลัง ต้องการอย่างยิ่งก็คือเนี่ยการ มีความ รู้สึกร่วม คือการร่วมทุกข์กันเนี่ยตั้งแต่ในครอบครัวเนี่ย ถ้าได้อย่างนี้แล้วปัญหาเรื่องฆ่าตัวตายอะไรจะน้อย เพราะว่าคนมันมีใจร่วมทุกข์กันพอร่วมทุกข์ทั้งสังคมนี่ มันกลายเป็นเข้มแข็งนะมันจะมีความสุขในความทุกข์ขึ้นมาได้ด้วยซ้ำไปฉะนั้นมันกลายเป็นเห็นทุกข์เป็นสนุกไปด้วยนะ ฉะนั้นตอนนี้คนไทยปัญหานี้ด้วยใจไม่มีร่วมกันเลยต่างคนต่างจะหาความสุขไม่ได้มีจิตใจร่วมทุกข์นะฉะนั้น ก็ต้องพิจารณาทั้งเอาละในใจตัวเองแต่ละคนนี่ มองเรื่องราวให้ถูก นะ เราได้แค่นี้เราก็เข้มแข็งมาขั้นหนึ่ง แต่ถ้าให้ดีทั้งสังคมเนี่ยให้มามีจิตใจร่วมกันในการร่วมทุกข์อย่างที่ว่าแล้วก็มา ร่วมกันเกิดความเข้มแข็งในการแก้ไขสถานการณ์แล้วก็เราก็จะได้ประโยชน์ในสถานการณ์นี้ก็จะมีแต่ดีขึ้นน่ะ แต่ว่าพูดโดยรวมอย่างที่พ่อบอกเมื่อกี้เลยว่าที่จริงประเทศไทยช่วงนี้เป็นช่วงที่ ดีกว่าช่วงที่แล้วมาที่มีความฟุ้งเฟ้อหรูหราฟุ่มเฟือย เป็นบริการเสพบริโภคแต่คนไทยเราเนี่ยอยู่ปัญหาอยู่ที่ว่าจะได้ประโยชน์จากสถานการณ์นี้หรือเปล่า ถ้ายังเป็นนักหาความสุขอยู่ ไม่มาร่วมทุกข์กันแล้วก็แก้ไขสถานการณ์ยาก
ทีนี้ปัญหาก็คือระดับที่เป็นผู้นำเนี่ย ยังจะเอาสิ่งเก่าๆนั้นกลับคืนมา ก็ไม่ได้สร้างให้คนที่จะมาร่วมทุกข์เพื่อที่จะสร้างสุข
ในระยะยาว
ในระยะยาวปัญหาทุกวันนี้เป็นอย่างนั้นโดยเฉพาะฝ่ายบริหารจะเป็นอย่างนี้ก็คือจะเอาฟองสบู่กลับมาเหมือนเดิม
ก็อันนี้ ก็ต้องช่วยกันติติง ให้สติกันบางทีมันก็ คนธรรมดาแล้วมันเคยมีอย่างนั้นแล้วรู้สึกว่าอย่างนั้นดี โดยตัวเลขมันสูงอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ก็อย่างน้อยก็ทำให้ได้ความรู้สึกแต่ว่าไอ้ตัวแท้มันจะ ได้หรือไม่มาอีกเรื่องหนึ่งให้ได้ภาพให้ได้ความรู้สึกขึ้นมาก่อน อันนี้ เอาเป็นว่าอย่าไปเน้นอย่าไปมุ่งที่อันนั้นต้อง ให้ได้ประโยชน์จากบทเรียนที่แล้วมาว่าที่แล้วมานี่มันไส้กลวงนะ เพราะฉะนั้นต่อไปนี้ จะให้อยู่ดีได้ จะยั่งยืนถาวรเนี่ยมันต้องสร้างเนื้อหนังสาระ ข้างในขึ้นมาให้ได้ มี ก็ควรจะมาเน้นที่ตัวแก่นสารสาระภายในเนื้อหนังที่มีแท้ๆของเศรษฐกิจไม่ใช่เอาเป็นภาพภายนอกที่เป็นภาพลูกโป่งใหญ่ๆเนี่ยไอ้ฟองสบู่มันยังเล็กไปลูกโป่งมันใหญ่กว่า เดี๋ยวนี้เศรษฐกิจที่แล้วมานี่เป็นเศรษฐกิจลูกโป่ง เนี่ย
ทีนี้ปัญหาสังคมไทยคือคนไทยเนี่ย หวังพึ่งและคาดหวัง เมื่อเป็นอย่างนั้นแล้ว สถาบันต่างๆรวมทั้ง ผู้นำซึ่งเป็นฝ่ายบริหารไม่นำแล้วเนี่ยเขาจะร่วมกันยังไงที่เขาจะฝ่าไปได้เพราะมันกระจัดกระจายมาก
คือ ในช่วงของวิกฤตเนี่ยนะ เวลาคนมีทุกข์เนี่ยไอ้ใจมาหาทางออก เดี๋ยวตอนที่สุขเนี่ยมันมัวมนวนเวียนหมกมุ่นมัวเมาอยู่ไอ้ความสุขใช่ไหมมันไม่อยากไปไหน ทีนี้พอมีทุกข์เนี่ยมันดิ้นรนหาทางออกไอ้ตอนนี้แหละ ถ้าเกิดมีใครชี้ทางดีให้นะมันใจมันจะรวมกันพุ่งมีกำลังไปเต็มที่เลย ฉะนั้นในยุคที่มีปัญหามีความทุกข์มีวิกฤตเนี่ย จะเห็นว่าถ้าเจริญก็เจริญกันเลยนะแต่ว่าทำไงจะได้ไอ้เนี่ยจุดหมายรวมของสังคมเพราะว่าสังคมไทยนี่ขาดมานานไอ้เรื่องจุดหมายรวมของสังคม แต่ละคนก็ติดอยู่กับความสุขความสำราญของตัวเองวนเวียนกันอยู่เนี่ย นี่ตอนนี้ก็เป็นโอกาสอันหนึ่งที่ว่าถ้าเรามี ผู้ที่ให้ทิศทางรวมที่เกิด คนเรา มองไปที่เดียวกันได้นี่แล้วก็ ไปทางเดียวกันขึ้นมามีพลังอันใหญ่หลวงเลย เนี่ยแต่ว่าจะนำไปดีไปร้ายก็ได้นะเหมือนอย่างตอนที่เยอรมันแพ้สงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ก็ถูกบีบคั้นมากสนธิสัญญาต่างๆนี่ก็เรียกว่า พยายามจะไม่ให้เยอรมันนี่ฟื้นได้เลยนะกลัวว่าเยอรมันจะใหญ่ขึ้นมาอีกดังนั้นจะบีบมันให้เต็มที่คนเยอรมันก็เต็มไปด้วยความทุกข์รู้สึกบีบคั้น ตอนนี้แหละไอ้พลังที่ถูกบีบถูกกดดันมันสูงมากพอฮิตเลอร์ขึ้นมาชี้ทางปั๊บมันไปพุ่งเลยฉะนั้นเข้าสงครามโลกสู้เต็มที่เลยเนี่ย ญี่ปุ่นก็เหมือนกันถูกบีบคั้นมากเนี่ยตอนที่เยอรเมริกันเข้าไปบังคับให้เปิดประเทศเอาเรือรบใหญ่เข้าไป เนี่ย ตอนนั้นญี่ปุ่นแต่ก่อนนี่ก็ยังมีขุนนางยึดอำนาจจากพระเจ้าจักรพรรดิอะไรต่างๆรบกันเองอยู่พอถูกอเมริกันเข้ามาบีบปั๊บนี่คนญี่ปุ่นโอ้ไม่ได้แล้วนี่ประเทศเรายังล้าหลังประเทศที่เขาเจริญพวกฝรั่งเขามีกำลังมาบีบเราได้เราจะต้องสู้ เพราะนั้นคนญี่ปุ่นก็รวมกำลังเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันพวกโชกุนพวกขุนศึก ยกอำนาจถวายพระเจ้าจักรพรรดิเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันต่อจากนั้นก็ มุ่งสร้างประเทศญี่ปุ่นให้เป็นหนึ่งในโลกเนี่ยตั้งแต่นั้นมาก็ขึ้นตลอดเลย นี่เมืองไทยมันไม่มีเจ้าเป้าหมายอะไรนี่เนี่ยมันก็อยู่กันต่างคนต่างอยู่ฉันก็หาความสุขของฉันไปเวลาทุกข์ก็ทุกข์เต็มที่เพราะคนที่ต่างก็หาความสุขนี้เวลาเกิดสถานการณ์อะไรที่มันโดดเดี่ยวทุกคน แต่ถ้าหากว่าเกิดร่วมทุกข์กันขึ้นมาแล้วก็มันไม่มีความโดดเดี่ยว มันจะรู้สึกว่ามีคนอื่นให้ความอบอุ่นอยู่ตลอดเวลามีกำลังใจร่วมกันก็จะไม่ค่อยทุกข์อ่ะ ดังนั้นก็อยู่ที่ว่าคนไทยเนี่ยจะวางใจ มองสถานการณ์นี้อย่างไรเนี่ย งั้นก็ควรจะเอาสถานการณ์นี้มาใช้เป็นประโยชน์ให้มากที่สุด เพราะว่า โดยธรรมชาติแล้ว โดยสัมพันธ์กับความเป็นมาภูมิหลังของสังคมไทยเวลานี้เป็นช่วงที่ดีกว่าช่วงก่อนที่กำลังมีความ มั่งคั่งพรั่งพร้อมที่ไม่ใช่ของจริง มั่งคั่งพรั่งพร้อมเป็นของหลอกลวงเป็นภาพลวงตา ควรจะได้สติขึ้นมาอย่างน้อย
มันจะไปสู่กลียุคได้ไหมครับที่มีการพูดถึงมีการวิเคราะห์ว่าถ้าเกิดเรายังไม่ยอม ร่วมทุกข์เพื่อที่จะแสวงจุดร่วมและไปหาสุขเนี่ยมันจะไปสู่จุดนั้นได้ไหมครับ
ก็ต้องระวังอ่ะไม่ต้องไม่ประมาทคืออย่างน้อยนะผู้บริหารประเทศชาติเนี่ยมีอันหนึ่งก็คืออย่าให้ประชาชนประมาท เพราะว่าตอนที่มันสุขสบายก็ประมาทไปแล้วเนี่ยทีนี้ตอนทุกข์ ถ้าไปมัว ให้หวังโน่นหวังนี่คนนั้นจะมาช่วยไอ้เรื่องจะให้เขาช่วยนี่เลิกสักที เนี่ยต้องรู้สึกว่าจำใจนะที่รับความช่วยเหลือคนไทยจะต้องรู้สึก ถ้าได้รับความช่วยเหลือจากประเทศอื่นต้องรู้สึกจำใจให้มันดีใจเขามาช่วยอย่างนี้ก็จบกันมันไม่สร้างนิสัยในระยะยาวที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวเลย อยู่ในการหวังพึ่งผู้อื่นนะรอผลที่ผู้อื่นจะทำให้ มันก็ไม่มีการสร้างสรรค์เพื่อตัวเองระยะยาวมันไปไม่รอดแน่นอนฉะนั้นถึงตอนนี้ยังไม่มาสร้างสรรค์ แล้วจะไปสร้างสรรค์เมื่อไหร่ ยังจะมัวรอว่าคนนู้นก็จะช่วยเราจะได้สบายพอได้ยินว่า เขาจะช่วยเงินนั้นจะมาก็เอาแล้วดีใจสักทีถ้าอย่างนี้แล้วก็ แสดงถึงภาวะขาดการพัฒนาอย่างสมบูรณ์